นี่แหละ ถ้าถ้าใครมาซื้อหมู่บ้านในในเนี้ยเขาจะมีเปอร์เซ็นต์ให้คนที่แนะนำ
อ๋อ
พี่บอกไปเลยเนี่ยตามในคลิปนั่นแหละ ของเราฝั่งนี้ ของเนี่ยแบ่งครึ่งกันแค่ น่าจะแบ่งครึ่งกันแค่ตรงนี้แหละนะหลักปักอยู่เนี่ย
อืม
แบ่งครึ่ง
เพราะฝั่งนี้คนละเจ้า
ครับ ของของเราฝั่งนี้ ยาวไปข้างหลัง ของของรถพ่วงฝั่งนี้ ยาวไปข้างหลังเหมือนกัน
อ๋อ
นั่นแหละ เนี่ยมันมีที่กลับรถมีอะไรหมดสะดวกหมดนะ
อืม
ถ้าฝนไม่ตกก็คือดินแข็งมาก
เอ้าไหนรถเขามาแคลิ่งอะไรตอนนั้นอะวอลโว่อะ
ก็ลงไปเคลียร์ริ่งเศษวัชพืชนี่ไง
ฮะ
ลงไปเคลียร์ริ่งเศษวัชพืชคือในในโครงการนี้เขาให้เอาวัชพืชออกนะ
เอาออกแล้วบอก
แต่มันเป็นต่างหากแยกต่างหาก
เอาออกแล้วบอก
ยัง
อ้าว
มันมาออกไม่ได้น้ำมันสูง
เป็นไร อ๋อ
น้ำมันท่วมสูง ก็ออกไม่ได้เราต้องถมไร่ไปเรื่อยๆ แล้วค่อยตักออก ระดับดินจริงๆนะพี่ที่เราจะได้ถมเท่ากับทางนี้
ต้องฝั่งนู้น
อ่าเท่าบ้านหลังนั้นแหละ มันก็น่าจะอยู่ประมาณป้ายนี้มั้งนี่นี่
ที่ป้ายแล้ว
ประมาณต่ำกว่าป้ายนิดนึง ประมาณต่ำกว่าป้ายนิดนึง
แล้วมันจะถมมายังไงเนี่ย
ก็ถมยาวไปเลยพี่ ไล่ยาวไปเลย
ไม่จะวัดยังไง
ก็เขาเฉลี่ยคิวให้เราเนอะไง อ๋อวัดตรงกลางกันเหรอที่แบ่งครึ่งเหรอ
ไม่เขาเฉลี่ยคิวอ่ะ
เขาเฉลี่ยให้ก็คือเขาวัด ในน้ำอ่ะขึ้นมาจากพ้นน้ำลงไปเออจากน้ำลงไปนี่เมตรยี่สิบเฉลี่ยในน้ำเมตรยี่สิบ
อ๋ออุ้มลึกน้ำเลยบอก
มันลึกไม่ลึกก็พี่คิดเอาเข้าในหัวเก๋งรถแมคโครได้อะ
บอก
ก็วันโว่คันนั้นก็พังก็เอากลับบ้านไปแล้ว
ทำไมมันกล้าลง
ก็นั่นแล้วเขาก็ว่ากันอยู่ทำไมกล้าลงพังไปเลยอ่ะ
เคยไม่พังโอ้
สายฟงสายไฟเป็นขี้เกลือหมดแหละ
นี่รถมาจากไหน
แต่ละกาฬสินธุ์
อู้
เราต้องเว้นไอ้นี่เม็ดหนึ่ง เว้น
อ๋อเว้นข้าง
ให้น้ำ อ่าให้น้ำไหลไปเพราะว่า
เว้นข้างเม็ดหนึ่ง
เวลาฝนตกนี่เป็นเหมือนเป็นคลองเลยถนนเส้นนี้ นี่แหละถมไล่ไปงี้แหละจนถึงข้างหลัง ข้างหลังก็จะอยู่ประมาณต้นนั้นนะพี่
นี่นี่เขาถม เตลิดมาป่ะนี่
น่าจะใช่เขาไม่รู้
เนี่ย
นั่นน่ะข้างหลังน่าจะนั่นน่ะเห็นไหมต้นต้นก้ามปูสุดท้ายนั่นน่ะ
อืม
ตัดมานี่
อ๋อแค่นั้น
ครับตัดมา
อ๋อ
ตัดมาครึ่งนึง พี่คิดดูรถวันโว่คันนั้นน่ะบุกไปจนถึงบ้านนู้นน่ะ
โอ้
ไปตีป่าจนหมดน้ำมันไปสองหมื่นอ่ะตีทิ้งทิ้งเฉยๆอ่ะ
<laughs>
<laughs> เขาไม่รู้เนาะสองวันเนาะ
โอ้โห
ตีฟรีๆไปเลยสองวันอ่ะ
โอ้
ลุยน้ำไปนู่นแหละ
ทำไมเขากล้าลงดินเท่านี้มันมันแข็งบอกข้างล่าง
ไม่รู้ผมก็ยังไม่กล้าลงขนาดคนยังไม่กล้าเดินลง
โอ้
แต่รถกล้าลงเอา
แน่นอนเนาะ
รถสองร้อยด้วย
อืม
ถ้าว่าร้อยยี่ผมก็ไม่ว่าหรอก นู่นน่ะเหมือนช้างเล่นน้ำเห็นตามตามตามอยู่ไกลๆนู่นแหละ
โอ
<laughs> ที่ผมถ่าย
้
ทีเดียววันที่ผมมาถ่ายก็ไม่ลงอีกเลยเพราะมันพัง
เออ อืม
ลงครั้งเดียวนั่นแหละ
น้ำเข้าหัวเก๋งเลย
เข้าหัวเก๋ง เข้าไปจนถึงคนเหยียบน้ำอ่ะในเก๋งอ่ะ
ไม่เหลือเลยเนาะ บ้านคาดาเนี่ยวันนั้น รู้สึกว่า อยู่บุรีรัมย์เพิ่งเสร็จนะ
โครงการเขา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 ก่อนไม่คือโครงการทาดาอีกตัวหนึ่งก็คือเจ๊ตาลถมอยู่
คาดา นี่
รอบนอกนู่นเส้นไปโกสุม
อ๋อทาดาเหมือนกัน
ทาดาอันนี้คือเขาซื้อในเมือง เขาซื้อในเมือง แต่ถ้ารอบนอกเขาถมมาตั้งแต่สองปีแล้ว
อืม
ของเราก็จะได้ถมตัวนี้แหละ แล้วก็จะมีร้อยเอ็ดอีกประมาณสามสิบไร่ ถ้าถูกใจตรงนี้อาจจะได้ต่อร้อยเอ็ดอีก แต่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 ดินนะเรามีตรงนี้ที่คนอื่นหายากเรามี เรามีบ่อก็เลยได้งาน
อืม
แต่บ่อมันจะนั่นหรือเปล่าบ่อมันจะหมดหรือเปล่าดินมันจะถมหมดหรือเปล่า มันมันจะพอหรือเปล่าบ่
นั่นแหละ
ดินมันจะพอหรือเปล่า
ดินที่จะถมเนี่ยจะพอไหม
อ่าแต่หาไปได้อยู่เพราะว่ามันเป็นนาเป็นเป็นโคกเป็นอะไรไปหมดอะแถวนั้นอะได้อยู่
อืม
เนี่ยคิดดูเลยรถพ่วงจะเข้ายังไงเอาเนี่ยเละขนาดเนี้ย
นั่นแหละ
เขาเอาดินมาระยะทางไปขาเดียวสามสิบกิโล
นี่นะ
รถพ่วง
อืม
ขากลับอีกสามสิบโลเป็นหกสิบ
แล้วแมคโครทำไมเขามาจอดไว้ในงานนี้
เขาเอาไปรับดินไง
อ๋อ
เวลารถพ่วงเขาต้องใช้ไมคโครรับเด
เนี่ย
มันเอียงมาพี่จะเอาอะไรมาดึง
อืม
รถพ่วงประมาณสิบห้าพ่วงพี่เอ้ย
เนี่ยเทเนี่ยเหรอ
ฮะ
เนี่ย
ครับครับ
ลากมาเลยป่ะ
อืม เนี่ยมันจะมาเนี่ยนะมันจะมาออกันอยู่ตรงเนี้ยเวลารถเขาชาวบ้านเข้ามา
แล้วรถพ่วงมันเข้ามาทางไหน
ก็นี่เลี้ยวมานี่แหละ
นี่นะมาด้วยกันนี่นะ
พี่ว่ามันจะแคบไหม
โอ้โห
ถ้าเกิดว่ารถพ่วงกำลังเข้ามาแล้วเราออกไปพอดีแล้วก็จะถอยยาวกันออกมาได้ไหมเนี่ยเป็นขบวนรถไฟเลยได้ไหมเนี่ย
นั่นแหละ
นั่นแหละ มันมีบ้านหลังเนี้ยที่เขากำลังโวยวาย
อืม
ถ้ารถเล็กไม่เป็นไรแต่รถพ่วงอ่ะ
เนาะใช่รถเล็กไม่เป็นไรหรอก
ครับ
มีทางเดียวแล้วรถพ่วงต้องจอดตลอดทาง เข้ามา
ไอไอไอเรื่องไอเรื่องมันเข้ามาไม่เป็นไรมันมาจอดปุ๊บแล้วเขามาถอดลูกพ่วงออก
อืม
เพื่อที่จะเทแม่เนี่ย
อืม
นั่นแหละปัญหามันเกิด เราก็เลยได้เปรียบเพราะว่าของเรามันถูกกฎหมายเด้ เหยียบได้ไม่เป็นไร
ไปไปดูดิน
ไปไปดูบ่อ
มันจะต้อง
ไอ้บ่อมันไม่ยากหรอกบ่อค่ำก็ไปได้ <laughs> แต่หน้างานนี่ดิต้องวิเคราะห์ดีๆนะ
มาอยู่นี่
ไม่เอา
สองเดือนถึง ถึงสองเดือนไหมพี่ ถึงสองเดือนไหม
เอา เอาไม่ได้
ไม่รู้แล้วต้องดูที่บ่อดินด้วย
ได้เมียอีหลีแล้ว
อ่าแต่ถ้าวิ่งจริงๆไม่ถึงหรอกเนาะ
น้ำมันนี้ไม่ผู้สาว
ครับถ้าวิ่งจริงไม่ถึง
ตั้งแต่ผู้สาวได้ยิน
พี่บอยไม่อยู่นี่ก็ได้เมียอยู่ทางนี้อีก
ถ้าบ่อดิน มีช่อง เยอะ
ฟังไว้เดี๋ยวเมียเลย
นี่แล้วนี่แล้วเขาจะไหวเขา
นี่ครับ ใครอยากได้บ้านสวยๆหมู่บ้านธาดา ถ้าซื้อกับผมนี่ราคาพิเศษนะพิเศษกว่าในป้ายอีก ถ้าใครสนใจ ติดต่อมาเลย
ส่วนลดห้าเดือนหนึ่งล้าน
ในเมืองเลย เนี่ยอยู่โซนในเมืองครับเนี่ย ใจจะบอกว่าใจกลางไหมไม่ใจกลางหรอกแต่อยู่ในเมืองอ่ะ เข้าเมืองประมาณห้าร้อยเมตรแล้วมั้งเข้าไปในเมือง
ธาดา
ขายดีอยู่นู่นขาย
หรูหรามาก เราเอารถตู้มาดูงานครับหรูหรามาก <laughs> เรา
เขาน่าจะจ้างเราเป็นเที่ยวเนาะ
เราเหมาเลย ได้ได้เท่าเป็นเที่ยวก็เอา
จริงเหรอ
<laughs> เหมาสบายใจดีพี่ไม่ต้องมัวว่าเขาจะให้หยุดตอนไหน อุ้ย มันเป็นแม่เหล็กหรือเปล่าพี่
ฮะ
มันเป็นแม่เหล็กหรือเปล่าประตู
เมื่อกี้มันเป็นไฟฟ้า
เดี๋ยวนี้เป็นไหม
มันขาด
อ๋อ
สายมันขาดข้างใน
อืม
ไม่จ่ายค่าไฟโดนตัดอืม
เขาบอกว่าถ้ามันเป็นไฟถ้ามันเป็นไอ้แม่เหล็กหรืออะไรเนี่ยเขาห้ามปิดแรง
อ๋อไอเป็นดูดนะตัวดูดนะ
ใช่ ครับ
เพียงสี่สิบหกครอบครัวเท่านั้นโอ้สี่สิบหกครอบครัว โอ้หมู่บ้านอย่างนี้เขายังไม่ได้ถมที่เขาก็ติดขึ้นป้ายเลยเนาะ
ใช่แหม
จองไว้ก่อนเลยนะ
จองไว้แล้ว
จองไว้เลย
เออ
แกบอกว่าแกขายได้สองสามหลังแล้วนะ ขนาดยังไม่ถมเนี่ย
เขามีบ้านตัวอย่างกันไหม
ครับมีมีโครงการหมู่บ้านนั่นตัวอย่างอีกโครงการหนึ่ง
พี่ลองจับกิโลดูสิ
เออ
กดแล้ว
ลองจับเล่นๆดู
กดแล้วบอก กดแล้ว แค่ออกไปหน้าปากทางก็ประมาณสี่ร้อยเมตร
อืม
สี่ร้อยไหม ถึงไหม
แล้วก็ไปยูเทิร์นอีก
ไม่มันเร็ว ไม่มันเร็วจัด
อ๋อไม่มันเร็วเกิน
ตรงนี้คือน้ำท่วม
นี่แหละปัญหาจะอยู่ตรงนี้แหละ ถ้ายิ่งถมไม่มีทางน้ำไปเนี่ยยิ่งจะ นั่นเลยแหละ มีบ้านหลังหนึ่งนี่แหละที่เขากำลังนั่นอยู่กับรถพ่วง เนี่ยหลังใหญ่ๆนี่แหละ
พูดมีตังค์
นั่นอยู่กับรถพ่วงนี่คืออะไร
เขากำลัง โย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 อยู่
มันมีได้ถมด้วยนะคือพอเห็นห้อยถม
อืมไม่ได้ถมนานแล้ว
ฝนตก
นี่ เราดูงานเสร็จแล้วก็มาอิ่มท้องกันต่อ อิ่มท้องแล้วก็ค่อยปล่อยกลับบ้านครับ เราต้องให้กินให้อิ่มน้ำสำราญก่อน
ทำยังไงเต็มเลยโอ้โหนี่อะไร
มันเป็นกลอุบาย
นี่ให้ผมกินผัก
ฮะเทเลยครับพี่
เออ
เทเลย
ใส่นิดเดียวก่อนนะ
หมด เฮ้ยหมดเลยมันไม่มันไม่ทันกินหรอก
นี่ โควิด
อะไรกระเทียม โอ
ใครอย่ามาพูดด้วยนะ
นี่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 พี่ต้องซอยจุนี่
น้ำจิ้มเหมือนกันหมดไหม
พี่ตินลองซอยจุให้ดูหน่อยดิ
ฮะ
ซอยจุนี่
อ้าว
ไปจุ
แล้ว
นี่นะ
ทำไมอ่ะไม่กินอ่ะ ไม่ได้กินอ่ะ
ว้าย
ฮะไม่ผมเข้าพรรษา เข้ามาตั้งสองเดือนกว่าแล้วจะมาออกวันนี้ไม่ได้ ไม่กี่วันเดี๋ยวก็ออกแล้ว
ผมนึกว่าออกแล้ว
ใส่เลย
มันยังไม่ออกพรรษาเลยยังไม่ได้ยินเสียงระฆังเลย
เอานี่ นะใครชอบงานลวกๆก็เอา
<laughs> งานลวกๆ <laughs> อ่ะ กินให้อิ่มน้ำสำราญเด้อ เดี๋ยวอันไหนวะซอยขมแก้วขมอยู่ไหนนี่
อ๋อเนี่ย
อันนี้หรือเปล่า
ก็เศร้าเดือด
อืม
ทำไมมันดับอ่ะ
อืม
มันดับเปิดเลย
อันไหนเจียวขมอันไหนเจียวไม่ขม
เนี่ยของเขาแม่
ใช่
อ๋อ
กินให้ดูหน่อยอืม
นะ
กินให้ดูหน่อย
ติ๊บกว่านี้นี่เนื้อมันนี่
ใช่
เนื้อมัน
ครับ อืม
ไม่ค่อยถนัดนะ
อืม
มือเลยพี่
นี่เลย
ที่เด็ดสารคามเลยแหละแถวเนี้ยลำชี
เนี่ย
นู่นนะคอกอยู่ข้างหลัง
อืม ใครไม่กินซอยจุพี่วุฒิป่ะ
ไม่ว่ากินหัว
บ่กิน บังคับไม่กินกับบ่กิน ผ่านไหม อืมเข้ากับหน้ามากเลยซอยจุอ่ะ <laughs> หนวดเริ่มยาวแล้วมาอยู่โทหนึ่งอาทิตย์เดียว
ใกล้จะเป็นโจรแล้ว
เออ มาทีไรเป็นโจรกลับไปทุกที
ไม่กล้าออกไปไหนเลยอ่ะ
วันนั้นสาวสาวมาหาสามคนนี่
เออ
ได้เรื่องเลย
ฮะ
ครับคือเราไม่ดีเนาะ
เข้าใจเข้าใจ อืม อืม
อ่าถ้วยผมไม่มีป่ะ
อืม
ถ้วย
นี่ดิ
ไปไหน โอเคครับ ขอกินก่อน